น่าจะกลับมาทำงานแล้วก็เรียนกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมแฟนคลับผมยังเรียนกันอยู่ใช่ไหมครับ ยังเรียนอยู่นะครับผม ครับ ปิดเทอมใช่ไหมครับผมก็ปิดเทอมเหมือนกันช่วงนี้ นะครับผม ฮะ ยังเรียนอยู่เหรอ หน้าตาผมเป็นคนดูไม่มีการศึกษาขนาดนั้นเหรอ ยังเรียนอยู่สิครับ นะฮะวันนี้หลายๆคนอาจจะเห็นว่าทำไมกระเป๋าตุงๆ เฮ้ยเรามีของมาแจกเว้ย เออ คิดก็เลยอยากได้ใช่ไหม อยากได้ต้องลุกขึ้นมาเต้นโอเคเปล่า โอเคเปล่าโอเคเปล่า เออคือเพลงต่อไปเนี่ยบอกเลยว่าเต้นตายมากๆแล้วครับผมบอกเลยว่า ออกงานเพลงนี้ทีไรกลับบ้านไปประคบน้ำแข็งที่คอทุกทีนะ ก็อยากจะให้ทุกคนโยกกัน แหน่รู้ก่อนซะแล้วอยากจะให้ทุกคนโยกไปกับเพลงนี้ไปด้วยกันนะครับผมเพลงนี้มีชื่อภาษาไทยว่ารูดำครับผม หรือภาษาอังกฤษก็คือ Black Hole นะครับผมเราไป ร้องเพลงรูดำกันเลยฮะ เฮ้ยเต้นได้ป่ะเต้นได้ป่ะ เป็นยังเป็นแค่คนที่เดินไปตามระบบ ใครว่าไงก็ว่าตามฉันจะไม่เข้าใจไม่ได้คงไม่ได้ไปก็เดินไปตามระเบียบ ใครว่าดีใครว่างามเราก็ตามเขาไปทำแต่งานหาแต่เงินเพื่อให้สังคมประจบ มองแต่เงินมองแต่เงินไม่มองกันเลยหัวใจดีแต่ตัวแค่แต่ใจก็เดินไปตามระเบียบ ใครว่าดีที่ไม่งามเราก็ตามเขาไปก็ใครอยากจะร่ำรวยเท่าไร ใครจะมีอำนาจเท่าไร เราอยู่ตามความรักยังไง เราอยากได้แค่อิสระ Fly me to my soul ไม่มีใครบงการไม่เดินตามทางใครจะดีจะร้ายอยู่ที่หัวใจกำหนดหลุดจากวงโคจรตัดขาดจากวงจรไม่ต้องทำตามอย่างที่สังคมกำหนด ก็มองตัวเองที่ฉันลงอากาศ ฟ้าจะเปลี่ยนสี แค่พยายามบอกตัวเองให้ความกลัวมันมืดมิดจับใจ ใจที่ว่าแบล็คโฮ ใจที่ว่าแบล็คโฮ Get into the ช่วยกันมาร่วมไปด้วยฉันไม่มีวันจะเปลี่ยน ไม่ต้องมีน้ำมันเลยเราไม่ต้องช้ำใจ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยนะ ก็ใครอยากจะบอกเรื่องเท่าไร ใครจะมีอำนาจเท่าไร เราไม่ต้องความรักยังไง เราอยากได้แต่อิสระไปไปกับมันโซ ท่อนต่อไป ท่อนฮุกต่อไป จะได้ทุกคนโยกคอไปพร้อมกัน ได้ไหมครับ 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 โอเคนะ เราสัญญากันแล้ว พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน บรรยากาศ ฟ้าจะเปลี่ยนสีเตรียมตัว เตรียมตัวอ่า อ่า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  Let's go! One. Get into the black hole. Fly to the black hole. Get into the Fly to the black hole.